สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ มาแล้วครับรถอัดฟาง ก้อนละสิบห้าบาทใช้คูต้าสี่สิบเจ็ด แรงครับในการอัดครั้งนี้ สีไพศาลสุรินทร์ ก้อนละสิบห้าบาทนะ ตอนนี้ฟาง นับได้เลยครับหนึ่งก้อน โอ้ความยาวนี้เท่าไหร่เนี่ย แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก สิบห้าบาทครับ โอ้ หนักมาก แปลว่าฟางยังไม่แห้งดีนะเนี่ย ใครสนใจก็ อัดฟาง ช่วงนี้ เขาเกี่ยวข้าว ข้าวเบานะ ก็ขอสิบห้าเขาก็เริ่มอัดฟางกันแล้วครับ ยอดมาก สิบห้าบาทเท่านั้น ดูดู แม่สุดยอดเลยนะ ปึ๊บไม่มีการติด ไม่มีการขาด เอ๊ะมันยี่ห้ออะไรวะนะสีเขียวเนี่ย น่าสนมาก แต่ว่าที่มีน้ำยังลากไม่ได้นะอันนี้อยู่ค่อนข้างจะ แห้งหน่อย สิบห้าบาทเท่านั้น รถสี่สิบเจ็ดครับสี่เจ็ดศูนย์แปด แอล สี่เจ็ดศูนย์แปดครับ สิบห้าบาทเดี๋ยวเราขอเบอร์โทรไว้ให้นะ ใครอยากอัดในโซนอำเภอบ้านกรวด เนี่ย ดีมากเลย รายได้ นับเป็นก้อนไปเลยครับสิบห้าบาท เนี่ยคลอดออกมาปุ๊บสิบห้าบาทสิบห้าบาทเลย โอ้ รายได้ดีนะเนี่ย ด้วย ไม่ต้องเก็บไปไหนเลยครับเดี๋ยวเจ้าของนาเขามาเก็บเอง เครื่องนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ กี่แสนเดีย ด้วย ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาจากอ่า สีไพศาลสุรินทร์ สีเขียว สีเขียวสีเขียว แต่โซนภาคกลางเขาเริ่มใช้ตีนตะขาบแล้วนะเพราะว่า อ่าแฉะแฉะที่มีน้ำก็อัดได้ ไปกองอันนั้นน่าจะ ราคาอีกราคาหนึ่งอันนี้สิบห้าบาทครับ ไถขนาดนี้กำลังพอดีครับวันหนึ่งก็ ถ้าฟางดีๆเนี่ยเป็นพันนะ รายได้ หลักหมื่นเลยแหละต่อวันครับ แต่ว่าสมราคากับ สมราคาที่อันเนี้ย ราคามันก็แพงนะ เป็นแสนเหมือนกันครับ โอ้ หนาขนาดไหนก็เข้าไปได้ครับ อัดแบบจัดหนักจัดเต็ม